อยากถามเกี่ยวกับอริยสัจสี่ช่วยอธิบายให้ผมดูสรุป
สรุปอริยสัจสี่นะ
เข้า
สรุปให้ฟังก็ได้ อริยสัจสี่เนี่ยนะครับ
ครับ
คนเรามักเข้าใจว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
ไทยโลกมาก
อันนี้เป็นอริยสัจสี่มันไม่ใช่อย่างนั้น อริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้เนี่ยครับตัวทุกข์เนี่ยไม่ใช่ทุกขเวทนาอย่างที่เรา สอนกันเพื่อมันพ้นทุกข์อย่างนั้นนะครับ นะฮะทุกข์ในที่นี้หมายถึงความหมายของวัฏฏะ ซ้ำๆซากๆเนี่ยครับทุกข์เนี่ย ทำไมถึงซ้ำๆซากๆนะไอ้เส้นทางที่จะไปเนี่ยเขาเรียกสมุทัย นะครับเหตุของสมุทัยก็คือใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบ ถ้าไม่ได้รับการเบรกไม่รับการหยุดไม่รับการตรองนะครับ เขาเรียกว่า ไม่ยับยั้งชั่งใจเนี่ยอันนี้เขาเรียกสมุทัย ผลก็คือทุกข์ผลก็คือเป็นตัวท่านเดิมๆไม่มีการแก้ไขใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบ นิสัยใจคอท่านยังไงก็เป็นนิสัยใจคออย่างนั้นมันก็ก้าวไม่ถึงธรรมครับ แต่ถ้าหากว่า ใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบก็คืออารมณ์ของท่านนั่นแหละครับใจใจก็คืออารมณ์ทั้งหมดของท่านนะครับที่ผัสสะและผัสสะจากอะไรผัสสะทางตาหูลิ้นจมูกกายสมองของท่าน นะแล้วท่านเกิดความไม่พอใจ นะครับอันนี้เขาเรียกว่าเมื่อไม่พอใจนะครับแล้วท่านไหลไปกับความไม่พอใจอันนี้เขาเรียกสมุทัย แต่ถ้าท่านไม่พอใจขึ้นมาหรือพอใจขึ้นมานะครับอันนี้คือใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบ ถ้าท่านพอใจหรือไม่พอใจคือเป็นอารมณ์ของท่านขึ้นมาแล้วท่านยับยั้งชั่งใจท่าน ยับยั้งทั้งชั่งใจท่าน นะฮะ นะครับไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกการยับยั้งเนี่ยเขาเรียกหนทางแห่งมรรค มรรคก็คือหนทาง แต่ถ้าท่านไม่ยับยั้งชั่งใจเขาเรียกสมุทัยสมุทัยก็คือหนทาง แต่ถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจเป็นไปตามใจของท่านตามอำเภอใจของท่านก็เรียกสมุทัยผลก็คือทุกข์ ทุกข์ก็คือเป็นท่านเดิมๆเป็นตัวท่านอ่ะเดิมๆไม่มีการแก้ไขแต่ถ้าท่านเบรกใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่รู้จบด้วยการพิจารณาด้วยการเบรกด้วยการเพ่งด้วยการหยุดตรึกตรองก่อนอันนี้ก็เรียกว่าหนทางแห่งมรรคผลก็คือทุเลาเบาบางจางคายเขาเรียกว่านิโรธหรือนิโรธะอันนี้เขาเรียกว่าอาการของ
ทำเดิม
อริยสัจ คือใจที่มีตัณหาผุดขึ้นมาไม่จบเนี่ยเป็นเหตุ ถ้าหากว่าได้รับการวิจัยเขาเรียกว่ามรรค ถ้าไม่รับการวิจัยเขาเรียกว่าสมุทัย ผลของการไม่วินิจฉัยก็คือเป็นไปตามใจของท่านซ้ำๆเดิมๆอันนี้เขาเรียกทุกขัง แต่ถ้าท่านมีการวินิจฉัยมีการเบรกนี่หนทางของมรรคผลก็คือทุเลาเบาบางจางคายนะครับ ดับลงเขาเรียกว่านิโรธดับตรงไหนก็คือดับสัญญาที่มันผุดขึ้นมาไม่จบ และสัญญาที่ผุดขึ้นมาไม่จบเนี่ยใจของท่านเนี่ยมันมาจากไหนก็มาจากตาที่เห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นรสเนี่ยครับและเกิดความเคยและเกิดอารมณ์พอใจไม่พอใจขึ้นมานี่คือหลักของอริยสัจมันเป็นอย่างนี้ นะครับไม่ใช่ท่องหัวข้อทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอะไรอย่างนั้นนะครับอย่างนี้ท่านโง่หลายในทางธรรมไม่มีที่สิ้นสุดหรอก
เต็ม